ให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มื้อนี้ก็ มาใส่ลอบครับใส่ลอบแมงตับเต่าครับ ในช่วงปีใหม่นะครับพอดีเลยครับวันนี้มาใส่ ลองเบิ่งครับอยู่หนองนี่นะหนองน้อย ปีนี้ก็บ่ทันได้ใส่นะครับกำลังจะมาใส่ลองเบิ่งนะครับ สิมี แมงตับเต่าเข้ารอบบ่ครับนี่ ปีกายน้ำก็แห้งอยู่ครับพี่น้อง น้ำแห้งดินแตกเหิบนะครับมื้อนี้ปีนี้ก็ ฝนตกมีน้ำมากอะ น้ำมันก็บ่ไข่หลายนะครับ ก็เลยมาใส่ลองเบิ่งครับ จะมีแมงตับเต่าบ่ครับ ช่วงนี้ก็ปีใหม่ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อครับพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ให้ จบ ผ่านไปกับปีเก่าครับอันปีใหม่ๆก็ให้ สิ่งดีๆที่มาปกปักรักษา ให้มีโชคมีลาภในช่วงปีใหม่เนี่ยครับ ปีหกสี่ครับต่อไปนะครับ ปีหกสามผ่านไป ครับ ปีหกสี่ก็เข้ามาครับนี่ก็ เหยื่อปลาเน่าครับ นี่ครับ เมื่อ กัดใส่ทั้งท้ายครับพี่น้องทั้งดากรอบ เพราะว่าทั้งง่าเนี่ยมันมันน้อยหู้น้อยครับพี่น้อง หู้น้อยๆใส่เหยื่อบ่ได้ก็เปิด ทั้งท้ายใส่ครับใส่เหยื่อ ครับ อืมครับ แต่มันก็มีฟ้าท้ายติดอยู่ครับ หัวปลาครับ ถึงหัวปลาขี้ปลาครับ ถึงปลาเน่าที่ผมไปใส่เบ็ด ได้ครับ ตัวใดมันเน่าผมบ่กินเอามาใส่ลอบแมงตับเต่าครับ ใส่เบ็ด ปลาเบ็ดเอียนก็ม้วนม้วนแท้น้องนี่ มันก็ถึกคักถึกแน่ถึกม้วนครับพี่น้อง ที่ผมไปใส่ ก็ลงคลิปไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องติดตามเบิ่งเลยเด้อครับ ไปใส่เบ็ดใส่เอียนครับ ย้อนหลัง นี่ครับ มีถึงลังน้อยลังใหญ่เลยพี่น้อง กันมีแมงตับเต่าหลายๆบ่พลาดนะครับพี่น้อง ย่านแต่ว่าบ่มีเท่านั้นแหละ ต้องเข้าแท้กันมีครับพี่น้อง อืม นี่ก็เป็นลังน้อยครับมื้อนี้เอาลังน้อยมา ลังหนึ่งครับ อันบ่ใส่เบ็ดบ่ได้ปลาเน่าก็บ่ได้มาใส่แล้วพี่น้อง หาเหยื่อยากครับ เหยื่อปลา อืม โอ้ แมงวันถึกกินเดี๋ยวมาแซวเลยพี่น้อง เอ้ยบินมาทำยังโดดครับปลาเน่า ปลาเน่าปลาสดก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง ที่ผมเอาใส่ปลาเน่านี่ก็คือว่าที่ผมไปใส่เบ็ดได้ก็กันได้ อันตัวเน่าๆก็บ่กินครับก็เอามาไว้ใส่ ลบ แมงตับเต่าลบกับปูครับ เอากับปูกับเขาดีกันครับพี่น้อง พวกปลาเน่า <coughs> อันบ่มีเหยื่อปลาก็เอาปลาแดกก็ได้พี่น้องพี่น้องปลาแดกกับเขาอยู่ครับ อันนี้ก็ง่าสองครับพี่น้อง นี่ ง่าสองข้างครับ เฮ็ดมาลังนึงครับ ต้องเปิด ง่าด้านหนึ่งครับใส่เหยื่อครับ แล้วก็มัดไว้ มื้อนี้อากาศแปรปรวนครับโอ้เปลี่ยนแปลงหลายอากาศครับ มื้อนี้ลมแห้งครับพี่น้อง สงสัยอากาศสิหนาวอีกแล้ววะนี่ คือเขาว่าของเหม็นแมงวันชอบตอมครับของหอม มนุษย์ชอบดมครับ เป็นไรเป็นว่าวจะสั้นละครับ ครับ อือแมงวันเต็มเลยครับเขาหลบแมงวัน แมงวันเขารอบแล้วครับพี่น้อง อันนี้ไปใส่ก่อนครับ ครับ ประมาณมีนาเมษานี่แห้งแล้วครับ หลังน้อยๆ ผมก็สิใส่อยู่นี่แหละหลังนี้ครับ ครับ ก็ใส่วางไว้เลยบ่ยากครับพี่น้อง โอ้ลืมเอาโปกยังโปกจักหน่อยเนาะ มันอยู่กลางแปลนเหรอครับหาคนยางมาเห็นก็สิเอาครับ โอ้ลมแห้งพี่น้อง ที่เขาปีใหม่มาเนี่ย เริ่ม ลมเลยครับลมโอ้ครับ พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมเลยครับพัดอยู่ ใส่อย่าให้ท่วมรอบเด้อพี่น้อง กันท่วมรอบแล้ว ตับเต่าก็ตายครับพี่น้อง ใส่ให้ มันวิดจากน้ำจักน้อยครับพอมันหันใจได้ครับ มันใส่จมแล้ว บ่เหลือครับตายหมด หม้องนี้ก็สิใส่ลังน้อยนี่แหละครับ ตรงนี้ก็ส่งน้ำสิลึกรอบน้อยบัดน้ำลึกครับ กันใส่ก็ กันลึกก็ยกก้นครับยกก้นรอบ ให้มันวิดน้ำครับอย่าให้มันจมครับ นี่ก็ยังหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ใส่แล้วล่ะพี่น้อง ใส่ง่ายครับพี่น้องลอกตับเต่าครับ เอาว่างไว้ว่างไว้ครับ แล้วครับ ให้พี่น้องติดตามเบิ่ง ต่อไปเด้อครับพี่น้องว่ามาลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละครับ ว่าสิมีแมงตับเต่าเข้ารอบบ่ครับมื้อนี้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงจักสิเข้าจักหยังบ่ครับ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งครับ รับมื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อครับ ขอให้รวยๆ ในปีใหม่นี้ขอให้มี ประสบมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเจริญรุ่งเรือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ แล้วมื้อนี้ก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ